さあ行こう、君と息を合わせて。
ชินบัดดี้ไฟท์
明日からは何を始めるの？迷う前に体動かしてみよう。友達増えてライバルもできたなら未来は忙しい。ふとした出会いは運命の時、抜け出し飛び出せ、走り出せ走り出せ、新しいこと始めよう。 Go 駆け抜けよう。夢だけは譲れない、君とならどこまでも行ける。追いかけて手を伸ばし限界に挑め。やりきって突き抜けて君と組めば無敵になれる。果てしなく続く果てない夢の道を行け。
ขอขัดจังหวะด้วยเรื่องราวในตอนที่แล้ว พวกยุกะไม่สามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับอุรามิชิเรที่เป็นผู้ผ่านเข้าทัวร์นาเมนต์ชิงชนะเลิศได้ แต่แล้วก็ได้คุโรอุสุไลท์มาช่วยสู้ทดสอบให้ ไลท์เป็นผู้ใช้ deck Dark Mage Dragon World เหมือนเร ขณะเดียวกันบัดดี้โพลิสได้งัดมาตรการพิเศษเพื่อต่อต้าน Vanity Guy Destroyer ออกมาใช้
เอาไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะ
คลิปวันนี้ก็ทำได้ไม่เลวนี่นะ
แน่นอนอยู่แล้ว ฝีมือตัดต่อของฉันสักอย่าง
รอเดี๋ยวก่อนสิครับทำไมฉากของผมในคลิปมันถึงได้โดนตัดทิ้งตลอดเลยล่ะเนี่ย
เพราะผู้กำกับอย่างฉันไม่ชอบไงล่ะ
ไม่จริงนั่งตัดต่อข้ามวันข้ามคืนเลยนะ
เป็นคลิปที่เจ๋งมากเลย อยากดูอีกรอบแล้วสิ
ก็ดูสิ รันมาชแนลเริ่มแล้ว
ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ชิงชนะเลิศ ฉันจะโค่นนาย แล้วขึ้นเป็น king ซะ แต่ว่าต้องแน่ใจซะก่อนว่าถ้าเกิดพลาดขึ้นมาจะโดนลงโทษยังไง แค่เสียมให้ใครสักคนในนี้แข็งข้อกับรันมะขึ้นมาก็พอ นั่นสิ จะให้เป็นใครดี ไดจิโร่กับรันมะอยู่ในสถานภาพ win-win ถึงบอกให้ยึดอำนาจก็คงไม่เอาด้วยแน่ ไล่ดูไม่มีพิษมีภัย แต่จะประมาทหมอนี่ไม่ได้ อาจโดนหักหลังได้ตลอดเวลา งั้นก็เหลือแค่ หมอนั่นคนเดียว
ตอน ดาดานก่อกบฏ รัฐประหารต้องห้าม
มาอยู่ฝ่ายรันมะเพราะนึกว่าจะได้เป็นมือขวานั่นเนี่ย แต่กลายเป็นเบ้ไปซะงั้นน่ะ ไม่ควรจะเป็นแบบนี้นี่นา มีธุระอะไรเหรอ
ที่เคยทำไม่ดีไว้ฉันขอโทษจริงๆ
เออเออเออ
ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว นายเป็นบัดดี้ไฟเตอร์ที่เหนือกว่ารันมาซะอีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่ได้
ไม่ต้องถ่อมตัวไปหรอกนะฉันแน่ใจความสามารถของนายเป็นของจริงฉันไม่ได้โกหก
เอองั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เออไม่รู้สิ
รับการขอโทษจากฉันด้วย
โง่ เซจิคุกเข่าให้งั้นเหรอแบบนี้นี่เอง จริงๆแล้วฉันแข็งแกร่ง <laughs> ใช่แล้วล่ะที่จริงฉันน่ะเป็น fighter ที่เก่งสุดยอดเลยล่ะ
มาร่วมมือกันยึดอำนาจรันมะไหม
เอ๊ะยึดอำนาจจากรันมะเหรอ
อย่างแรกนายต้องโค่นรันมะ แล้วฉันจะรวมหัวกับพวกไดจิโร่ไล่รันมะออกไป จากนั้นจะให้นายเป็นบอสเอง ให้เป็น king ของพวกเรา
เอ๊ะ ให้ฉันเป็น king เหรอ
แต่ช่วยสัญญาอย่างหนึ่ง
เอ๊ะ
อย่าให้เรื่องนี้หลุดไป จนกว่าจะก่อการสำเร็จ ถ้าคนอื่นรู้ว่าเราร่วมมือกันจะยิ่งเคลื่อนไหวลำบาก
เข้าใจแล้วนะ รอก่อนเธอรันมะดาดานผู้นี้จะโค่นนายแล้วขึ้นเป็นคิงให้ดู
มีอะไรเหรอคะ
คือว่าพวกเราอยากเข้าไปดูในโรงเรียนน่ะ
ดูในโรงเรียนเหรอทำไมล่ะ
ถามได้ดีนี่พวกเราอยากรู้จักเอเดนให้มากกว่านี้
นี่เป็นโรงเรียนที่ปกครองด้วยแนวคิดของเอเดน ถ้าได้เข้าไปดูข้างใน ก็น่าจะรู้จักเอเดนได้มากขึ้นนะ
ฉันขอร้องแล้วนะช่วยหน่อยนะ
เทพเจ้าใน Legend World เคยกล่าวไว้ถ้าต้อนรับแขกเป็นอย่างดีเรื่องมงคลทั้งหลายก็จะมาเยือนเอาสิคะ ฉันน่ะอนุญาตให้เข้าชมได้
สำเร็จแล้ว
ไงเล่า
แต่ว่าท่านกาเวล
ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่างเองค่ะ
อ๋ออืม
ทั้งคุณครูทั้งนักเรียนใส่หน้ากากกันหมดจริงๆด้วย ชวนขนลุกแปลกๆนะเนี่ย
พวกมิคาโดะยุกะเข้ามาในโรงเรียนเหรอ
ครับ ท่านกาเวลเป็นคนอนุญาตนะครับ
กาเวลเหรอ แล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนล่ะ
โฮชิโยมิสุบารุอยู่ชมรมดูดาว ริโคโอมาสโตะอยู่ชมรมบาส
แล้วมิคาโดะยุกะล่ะ
ชมรมบัดดี้ไฟ
อืม
บะเออแบบนี้คุยยากจังเลยแฮะ
ถ้าเรื่องหน้ากากไม่ต้องสนใจหรอกครับ
คุณช่วยเล่าเรื่องบัดดี้ไฟท์ให้ฟังหน่อยสิครับได้ไหมครับ
เออ ฉันน่ะท้าทายเกมต่างๆมาเยอะนะ บัดดี้ไฟท์นี่แหละคือเกมที่สนุกที่สุดในโลกแล้วล่ะนะ ทั้งการจัด deck การเปิดซองใหม่ๆก็สนุกมากเลย แต่การต่อสู้เนี่ยสนุกที่สุดแล้วล่ะ พอสู้ไปก็ได้เพื่อนใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา นี่แหละบัดดี้ไฟท์
แต่ฉันไม่คิดแบบนั้นนะ
เหรอ เอเดน
สมาชิกทุกคน ฟังฉันให้ดี บัดดี้ไฟท์คือการแสดงออกถึงพลังเป็นเครื่องมือทำให้อีกฝ่ายยอมจำนนกำราบคนที่คิดต่างกับคนที่คอยทำลายกฎระเบียบแล้วนำทางเขาไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องนี่ต่างหากบัดดี้ไฟท์
จะจริงเหรอแต่ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ
อ๋อ
บัดดี้ไฟท์น่ะเป็นเกมที่สนุกจะตาย
โอ้ย
ทำไมส่งลูกพลาดบ่อยแบบนี้
ใส่หน้ากากแบบนั้นมันมองเห็นไม่ชัดนะเซ่
นี่ลองส่องดูสิ
ใส่หน้ากากแล้วมันดูดาวไม่ถนัดหรอกนะครับ
ดูทุกคนไม่ร่าเริงเลย
บรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยดีหรอก
รู้แล้วหน้ากากนี่แหละ ต่อให้สู้อย่างสนุกสนานแค่ไหนแต่ถ้าใส่หน้ากากอยู่ก็ไม่เห็นรอยยิ้มหรอก
แบบนี้นี่เอง
ทุกคนลองถอดหน้ากากสู้ดูสิ
ควรถอด
แต่ว่าแบบนั้น
ถอดเถอะนะทุกคนเชื่อฉันสิ
ไม่ถนัดนะ
ถอดแล้วเขาจะโกรธหรือเปล่า
เฮ้ยตาใสจังเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ทำอะไรเนี่ยการถอดหน้ากากในโรงเรียนเป็นเรื่องผิดกฎนะ
ถอดแล้วถอดแล้วฉันตาใสไหม
ตาสว่างเลยล่ะ
โอ้ เบิกเนตร
เกิดเรื่องแล้วครับท่านประธาน ชมรมดูดาวกับชมรมบัส
มีอะไร
เห็นชัดแจ๋วเลย
ไงเล่า
ไม่ลง
จีอีโวทำงาน
แพ้แล้ว
ผู้ชนะก็ฉันเอง
ดีใจที่แพ้
ไม่อยากจะเชื่อ
ดูทุกคนสนุกดีนะคะ
ที่ฉันทำ ไม่ใช่เรื่องผิดพลาด บัดดี้ไฟท์คือเครื่องมือสำหรับทำให้คู่ต่อสู้ยอมซิโรราบตั้งหากล่ะ มีอะไรจะคุยกับฉัน
เออเปล่าคือ เจ้ารันมะ มาสู้กับฉันเดี๋ยวนี้
เล่นมุกอะไรเนี่ย
นี่ไม่ใช่มุกนะวันนี้ฉันเอาจริง ฉันจะเขี่ยนายทิ้งแล้วก็ขึ้นเป็นบอสเอง
ยึดอำนาจเหรอ
ถ้าฉันชนะ Vanity Guy Destroyer จะต้องเป็นของฉัน
ก็เอาสิถ้านายชนะฉันจะยอมยกให้ จงเปิดประตูแห่งมิติที่พังพินาศออก ลูมิไนซ์ Dimension Gate
ลัทธิโลหิตมังกรปรากฏกายพร้อมเสียงดาดานลูมิไนซ์ Bloody Nightmare Raise the Flag Dragon World
Raise the Flag Dragon World
Deadly Eye
ขอขัดจังหวะด้วยการบรรยาย นักสู้รันมะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
Draw Charge and Draw จ่ายหนึ่ง gauge กับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยหอมังกรมิติเอฟซูราไปช่องกลาง จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยอีกครั้งสวมใส่ไม้เท้ามิติ โพนิเลีย skill ของโพนิเลียทำงานได้เพิ่มหนึ่ง gauge เอฟซูราโจมตีดาน
ไรโล่มังกรฟ้า
จบ turn ของฉันแค่นี้
เจ้าดะดาน ฝีมือตัวเองเทียบรันมะไม่ได้สักนิด
อาจจะสูสีกว่าที่คิดก็ได้
รันมะดูพลังของฉันให้เต็มตา Draw Charge and Draw สวมใส่เฟกฮาร์ดแล้วนะ จากนั้นก็ขอแมนเนจลูน่าไปช่องซ้าย
เมื่อจันทราสาดแสงคมดาบของฉันจะโหยหาโลหิต
ต่อไปจ่ายสาม gauge เอาการ์ดสี่ใบบนกองเข้า soul Buddy Call Deadly Eye ไปช่องขวา
ดวงตาสีแดงคือสัญลักษณ์ของความสูญเสีย
เอาลุยกันเลย
โอ้โห วันนี้ดาดานดูจริงจังผิดกับที่ผ่านๆมา
เดลี่ไอเริ่มที่จัดการเอฟซูล่าก่อน
พินาศไปซะ
ว้า
เมื่อเอฟซูราถูกทำลาย สามารถนำ monster หนึ่งใบจาก drop zone ขึ้นมือได้
เอสซูราถูกทำลาย ช่องกลางของนักสู้รันมะเปิดโล่ง
รับไปซะรันมะ แมนเนสลูน่านายก็โจมตีรันมาด้วย
ช่วยดับความกระหายนี้ให้ที
ทนให้ได้รันมะ
ไม่นึกเลยว่าจะเป็นแบบนี้ได้นะ
เฮ้ย เป็นไงบ้างแล้วรันมาจัง ขอดูหน้าจืดๆนั่นให้มันชัดๆหน่อยสิ
อ๋อฮะ
เออเออแค่ปากไวไปนิดเดียวอะขอโทษด้วยครับ
จงดู Cover the Flag Lost World
Lost World ปรากฏกายแล้ว
Lost Deck จงจุติ เมื่อประตูแห่งมิติว่างเปล่าเปิดออกมังกรมารอเวจีจะร้องคำราม <laughs> Deck Change Lost Vanity Dimension มังกรมารอเวจี Vanity Guy Destroyer
เออเออเธอ turn ของฉันจบแล้ว
Draw Charge and Draw skill ของโพนิเลียทำงาน พอมังกรมิติอาโกเนียไปช่องขวา เอาจงสั่นสะท้าน จงหวาดกลัว จงสิ้นหวัง buddy call มังกรมารอเวจี Vanity Guy Destroyer ไปช่องขวา
พอเผชิญหน้าตรงๆแล้ว Vanity Guy Destroyer น่ากลัวชะมัดเลยอะรู้งี้ไม่ยึดอำนาจสักก็ดี
skill ของอาโกเนีย รันมะได้การ์ดบนมือกับ gauge เพิ่ม
สวมใส่ปืนมารอเวจี Lost Left Buster
ถ้าแข็งแล้วก็ต้องแข็งให้สุด skill ของเดลี่ไอทำงาน
เจ้า จงพินาศไปซะ
อ๋อ
อ๋อ
skill ของเดลลี่ไอใช้กับเดสทรอยเออร์ได้ผล
จริงเด้ใช้ได้ผลด้วยเหรอ
skill ของ Vanity Guy Destroyer ถูกยกเลิกแล้ว รวมถึง Deadly Eye ยังมี skill บังคับให้อีกฝ่ายโจมตีตัวเองด้วย
เรสทรอยเออร์
โดนบังคับให้โจมตี
เดดลี่ไอยังอยู่ในสนามด้วย soul guard เมื่อโจมตีเข้ามา Destroyer ก็ต้องโดน Deadly Eye counter attack
โอ้ สำเร็จ สำเร็จแล้ว ฉันเอาชนะ Vanity Guy Destroyer ได้แล้ว
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบายสักครู่ Deadly Eye ที่เป็น buddy ของดะดานถนัดการทำลาย monster เป็นที่สุด เรียกได้ว่ามี skill ที่แก้ทาง Vanity Guy Destroyer เต็มๆเลยทีเดียว แต่ทว่าที่ผ่านมานั้นดะดานไม่เคยรู้ตัวมาก่อน
ทำได้ไม่เลวนี่นะ
เอ๊ะ
Destroyer ถูกทำลายแบบนี้ สู้ต่อไปก็คงไม่มีความหมายหรอก
ก็แปลว่า
ฉันแพ้แล้วล่ะ รับนี่ไปสิ ตั้งแต่นี้ไป Destroyer คือ buddy ของนาย
อ๋อ
สุดยอดไปเลย
เออ
คนที่โค่นรันมะได้อย่างนายน่ะ ไม่สิอย่างคุณ คู่ควรจะเป็นบอสของเรา ในภาษาหมากรุกต้องเรียกว่าคิง ไม่ค้านใช่ไหม
ไม่ค้านอยู่แล้ว
เฮ้ย จากนี้ไปฉันก็คือบอสแห่งลอสสักวันจะยืนบนจุดสูงสุดของบัดดี้ไฟท์ให้ได้
ทำได้ไม่เลวนี่นะ
เอ๊ะ
ภาพที่ทุกคนเห็นนี้เป็นแค่จินตนาการของดะดานเท่านั้น
เออ เออ เออเออ
อย่าพูดอยู่นะว่าฉันแพ้แล้วล่ะ แต่ buddy ของฉันได้พัฒนาร่างแล้ว
ลืมไปสนิทเลยอะ
จงดูให้ดี จงฟังให้ดี แล้วสลักไว้ในดวงวิญญาณ ขอมังกรเทพมารอเวจีเวดิตี้โกคุเดสทรอยเออร์ไปช่องขวา
เมื่อ monster ของ Lost World ถูกทำลาย จึงสามารถ call มังกรเทพมารอเวจี Vanity Goku Destroyer ลงสนามได้
เอ๊ะ กาก้า
เจ้านั่นอีกแล้ว
ประตูแห่งมิติ ทลาย
เงอ
ทำลาย monster ในสนามอีกฝ่ายสองใบ
รู้ไว้ซะว่าถ้าแข็งข้อกับฉัน แล้วจะโดนอะไร
เงอ
เฮ้ย <laughs> Double attack โย่ <laughs>
โอ้ย
Destroyer โจมตี fighter ที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำซะ
ความปรารถนานั้นข้าจะทำให้เป็นจริง รับ double attack ไว้ซะ
Final Phase ไร Vanity Zero Blaster ไม้ตาย Vanity Zero Blaster
จบเกมผู้ชนะรันมา
ทีนี้ฟังฉันให้ดี นี่คือบทลงโทษ นายโดนเนรเทศ อย่าได้เข้ามาเหยียบที่นี่อีก
แค่นี้มันยังน้อยไป
ใจดีไปหน่อยนะ
อ่อนหัดไปนะรันมา โทษทันของการแข็งข้อแค่เนรเทศอย่างเดียวมันไม่พอ
เมตตาท่านเถอะคนที่วางแผนไม่ได้มีฉันคนเดียวนะฉันก็แค่ทำตามที่
โอ้ดาดัน
โดนกินไปแล้ว จงจำเอาไว้ใครที่คิดแข็งข้อจะต้องโดนแบบนี้
ถ้าบัดดี้โพลิสรู้เข้าเดสทรอยเออร์จะต้องโดนจับแน่ ฟังนะ ห้ามแพร่งพรายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นห้ามบอกใครเด็ดขาด
เข้าใจแล้ว
รู้เป้าหมายที่แท้จริงของ Vanity Guy Destroyer สักที
เป้าหมายที่แท้จริง
ไปทำให้ท่าไหนถึงรู้ได้ล่ะ
ผลการวิเคราะห์ ทำให้รู้ว่า Lost Light Card เกิดขึ้นจากเซลล์ของ Destroyer
พอให้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลจากเซลล์ที่เก็บได้ ก็สามารถจำลองความนึกคิดของ Destroyer ขึ้นได้
แบบนี้นี่เองจำลองสมองของ Destroyer ขึ้นมางั้นสินะ
แล้วเป้าหมายของมันคืออะไรล่ะ Destroyer พยายามแก้แค้นเหล่าเทพที่ผนึกพวกตัวเองเอาไว้ในมิติอื่นน่ะ
Destroyer จะใช้พลังลบที่รวบรวมได้สร้างเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นที่ Lost World บนโลกมนุษย์
ถ้าแบบนั้น
ใช่ มนุษย์จะต้องสู้กันจนสูญพันธุ์ แล้วใช้พลังลบมหาศาลที่เกิดขึ้น เพื่อแก้แค้นเหล่าเทพที่เคยผนึกตัวเองเอาไว้ในอดีตยังไงล่ะ
ถึงจะวุ่นวายนิดหน่อยแต่สนุกมากเลยนะ
ขอเทพเจ้าจงพิทักษ์ทุกท่าน
หน้าที่ของเจ้าคือการสื่อสารแทนเทพเจ้าอย่างนั้นสินะกาเวล
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ข้าเป็นเทพแห่งการต่อสู้ขอฝากข้อความไปถึงเอเดนหน่อย ถ้าเปิดใจให้เทพแห่งเกม ถ้ายอมให้ยุกะจัดการ แสงที่มีชื่อว่าความหวังจะสาดส่องลงมา
เหรอ หมายความว่ายังไงนะ
ไว้เราได้ดวลกันในทัวร์นาเมนต์ชิงชนะเลิศเมื่อไหร่ มิคาโดะยุกะ ฉันจะขยี้เธอไม่ให้เหลือซากเลย
Run Run Bro
Run Run Bro
ทุกคนวันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำการ์ดสุดพิเศษ
การ์ดที่จะแนะนำวันนี้ก็คือนี่ Deadly Eyes ก็คือ Bloody Eyes ที่พัฒนาขึ้นด้วยพลังแห่ง Lost นั่นเอง มี Double Attack Soul Guard Counter Attack ก็มีนะ เมื่อเริ่ม Attack Phase ของอีกฝ่ายทำให้ skill ของ monster ทั้งหมดที่ stand อยู่ไร้ผล และบังคับให้โจมตีใส่ Deadly Eyes
Counter Attack ของ Deadly Eye ไม่ได้ทำลาย monster แค่ใบเดียว โจมตีมากี่ใบก็ทำลายได้เท่านั้น เท่ากับสามารถล้างสนามด้วยการบังคับโจมตีแค่เพียงครั้งเดียวได้เลย
การ์ดวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ทุกคนลองใช้การ์ดนี้สร้างเป็น deck ที่สุดยอดกันดูนะ
ถ้างั้นก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป
อย่าลืมติดตาม คลิปต่อไป
君が何かで悩んでる時、胸騒ぎするんだ。話さなくても全てわかるよ。その沈黙が教えてくれる。もしも今十分だよと言ったら、君は頑張れるはずさきっと。だから一緒にいれない時だって不安はないだろう。あの日見た虹のふもと追いかけよう。夢中だった頃のまま今でも。
ทัวร์นาเมนต์ชนะเลิศเริ่มแล้ว คู่ต่อสู้ของฉันคือเอเดนคนนั้น คอยดูพลังใหม่ของกาก้าให้ดีเถอะ ตอนต่อไปการเปลี่ยนร่างครั้งใหญ่ของกาก้า ชินจิอีโวทำงาน ไปลุยกันกาก้า บัดดี้ไฟท์